พวกเพื่อนๆได้บ่นไว้ครับถ้าได้เจ้าสาวคนนี้เขาจะแบกมาถึงที่นี่
ทำไมเขาถึงบนไว้เขาดูถูกเราหรือว่าเราไม่สามารถจีบเจ้าสาวคนนี้ติดได้
เขาว่าเป็นไปไม่ได้ทั้งหมด
ขันหมากธรรมดาที่ไม่ธรรมดา ขบวนขันหมากที่ทุกคนเห็นอยู่นี้อยู่ที่อำเภอละงูจังหวัดสตูลครับ เป็นขบวนขันหมากที่อาจจะดูเหมือนขบวนทั่วๆไป แต่ลูกเพจรู้ไหมครับว่าทำไมขบวนขันหมากนี้จึงพิเศษกว่าของคนอื่น ก่อนหน้าที่จะมีขบวนขันหมากนี้ได้ เพื่อนๆของเจ้าบ่าวทั้งหมด 4 คน พากันไปบนบานเอาไว้ว่า ถ้าคุณสุทธิชัยฝ่ายชาย สามารถจีบคุณสุดารัตน์ฝ่ายหญิงติด จนได้แต่งงานกันแล้วเนี่ย เพื่อนๆทั้ง 4 คนจะแบกเจ้าบ่าวขึ้นคอ ไปส่งถึงหน้าบ้านเจ้าสาวกันเลยทีเดียว แถมจะให้วัวให้แพะเอาไว้ไปทำอาหารในงานแต่งงานด้วย เป็นเหมือนคำบนบานที่เพื่อนทุกคนเชื่อว่ายังไงก็เป็นไปไม่ได้หรอกครับ ผ่านเวลาไป 3 ปี คุณสุทธิชัยเจ้าบ่าวทำสำเร็จครับ ลบคำสบประมาทของเพื่อนๆลงได้ด้วยการจีบคุณสุดารัตน์ติดจนได้ แถมถึงขั้นตกลงปลงใจจะแต่งงานกันด้วยซ้ำ งานนี้เพื่อนๆ 4 คนต้องรักษาสัญญา มาแก้บนร่วมกันด้วยการแบกเจ้าบ่าว ที่น้ำหนักร่วมๆ 100 กิโลกรัมขึ้นคอ เดินนำขบวนขันหมากออกจากบ้าน ไปส่งที่หน้าบ้านเจ้าสาว ระยะทางก็เกือบๆ 1 กิโลเมตรครับ โดยไม่ให้เจ้าบ่าวต้องเดิน พร้อมกับให้วัว 1 ตัว แพะ 4 ตัว เอาไว้ทำอาหารเลี้ยงแขกในงานอีกด้วย
บนไว้ว่ายังไง
ถ้าว่าได้กันก็คือมาเบรกซึ่งส่งบรรเจ้าสาวครับ
แล้วเราไปกันกี่คนครับ
4 คนครับ
น้ำหนักเจ้าบ่าวประมาณเท่าไหร่ได้
100 โลได้ครับ
ประมาณ100 กิโลเลย
ครับ
เหนื่อยไหม
เหนื่อยครับเหนื่อย
พวกเพื่อนๆได้บ่นไว้ครับถ้าได้ด้วยเจ้าสาวคนนี้เขาจะแบกมาถึงที่นี่เขาให้วัวหนึ่งตัวให้แพะอีกต่างหาก
ทำไมเขาถึงบนไว้เขาดูถูกเราหรือว่าเราไม่สามารถจีบเจ้าสาวคนนี้ติดได้
เขาว่าเป็นไปไม่ได้ทั้งหมด
เราจีบเจ้าสาวคนนี้มานานยัง
นาน
กี่ปีได้ครับ
2-3 ปี
วันนี้ดีใจไหม
ดีใจ
งานนี้ทั้งหนักทั้งสนุก เพื่อนๆ4คนสลับกันแบกเจ้าบ่าวขึ้นคอ เดินถนนลอดเต็นท์จนมาส่งถึงหน้าบ้านเจ้าสาวได้อย่างปลอดภัย พิสูจน์ทั้งความรักของเจ้าบ่าว และความรักของเพื่อนๆไปพร้อมๆกัน ยินดีกับทั้งคู่ด้วยครับ
ยกขึ้นเรายกขึ้นเนี่ย